กดสวิตช์นะครับ เบอร์ 1 โอเคนะครับ หมุนนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับนายคอม DIY วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาตรวจเช็คพัดลมนะครับ พัดลมตัวนี้นะครับ ผมได้ซื้อมาจากร้านขายของเก่านะครับ ซื้อมาราคา 30 บาทนะครับ เช็คแกนพัดลมนะครับว่าใช้งานได้อยู่ไหมนะครับ โอเคนะครับ ไม่ฝืดนะครับ กลไกก็ปกตินะครับ เรามาดูที่สวิตช์พัดลมนะครับ กดไม่ติดนะครับ สวิตช์เสียนะครับ ผมจะลองเสียบไฟดูนะครับ สวิตช์ต้องกดค้างนะครับ เพราะว่า สวิตช์ไม่ล็อกนะครับ หน้าสัมผัสก็จะไม่แตะกันนะครับ กดค้างนะครับ เบอร์ 1ไม่ติดนะครับ เบอร์ 2ก็ไม่ติดนะครับ และเบอร์ 3ก็ไม่ติดนะครับ ผมจะลองนะครับ ไล่ตั้งแต่สายไฟเข้านะครับ จนมาถึงที่สวิตช์นะครับ เดี๋ยวจะลองแกะสวิตช์ดูนะครับ แล้วก็เช็คนะครับว่าหน้าสัมผัสยังสัมผัสกันหรือไม่นะครับ หรือว่าไม่มีฝุ่นอะไรไปเกาะนะครับ เพื่อนๆสามารถกดไลค์นะครับ กดติดตามนายคอม DIY ได้นะครับ และสามารถกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนายคอม DIY นะครับ
ก็ขันน็อตออกมาเลยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ กดแล้วก็ไม่ล็อกนะครับ น่าจะมีปัญหาที่กลไกนะครับ ตัวล็อกตรงนี้นะครับ จะเช็คนะว่าหน้าสัมผัสยังดีอยู่ไหมนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องตรวจเช็คสายไฟเข้าพัดลมก่อนนะครับ นี่นะครับก็คือ2ขั้วนี้ก็คือ2สายนี้นะครับ นิวตันกับ ลายนะครับ โอเคนะครับ ในการวัด สวิตช์ดีเสียนะครับ หรือว่าสายขาดไม่ขาดนะครับ ผมจะปรับมิเตอร์นะครับ ไปที่ย่าน R คูณ1นะครับ ถ้าสายไม่ขาดนะครับ สายดีนะครับปุ๊บเข็มมิเตอร์ก็จะขึ้นนะครับ แล้วหลอดสาธารณะนะครับ แสดงว่า ไฟไปถึงนะครับ สายไม่ขาดนั่นเองนะครับ แล้วผมก็จะมาวัด ปลั๊กของพัดลมนะครับ นี่นะครับ ปลั๊กของพัดลมนะครับ แล้วก็มาตรวจเช็คกับสายไฟเข้านะครับขั้วใดขั้วหนึ่งก่อนนะครับ ลองจิ้มไปที่ขั้วนี้นะครับ แล้วดูว่าเข็มมิเตอร์ขึ้นไหมนะครับ ขั้วนี้ไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ สายนี้นะครับ ขึ้นนะครับ เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับ แสดงว่าขั้วนี้สายไฟไม่ขาดนะครับ ต่อไปผมก็จะมาตรวจเช็ค อีกขั้วหนึ่งนะครับ สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับ ขึ้นนะครับ แสดงว่า ปลั๊กไฟนะครับ สายไม่ขาดนะครับ ต่อไปก็ไปไล่ดูที่สวิตช์พัดลมนะครับ ผมกดสวิตช์นะครับปุ๊บ เข็มขึ้นนะครับ เบอร์1นะครับ เบอร์1ดีนะครับ แล้วก็ไปที่เบอร์2นะครับ ย้ายมาตรงนี้ผมย้ายมาตรงนี้ให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ ไฟเข้าจุดนี้นะครับ ผมก็มันมี3สวิตช์ใช่ไหมครับ ผมก็จะวัด ไปทีละสวิตช์นะครับ เบอร์1ก็วัดไปแล้วนะครับ ต่อไปก็คือ สวิตช์ เบอร์2นะครับ ก็จะเป็นสายสีน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลองกดดูนะครับ เข็มขึ้นนะครับ แสดงว่าสวิตช์ เบอร์2ดีอยู่นะครับ และสุดท้ายนะครับ สวิตช์ เบอร์3นะครับ กดดูนะครับ สวิตช์เบอร์3ก็ดีอยู่นะครับ ส่วน speed นะครับที่ไปเข้าตัวมอเตอร์นะครับ ก็จะมีอยู่3 speed ก็คือเบอร์1เบอร์2เบอร์3 low medium high นะครับ ต่อไปผมก็จะไปตรวจเช็คมอเตอร์พัดลมนะครับ แต่ว่าสวิตช์ที่มันไม่ล็อกนะครับกลไกนะครับ เอาไว้ทีหลังนะครับ ถ้ามอเตอร์ไม่ดีมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เราไปตรวจเช็คมอเตอร์กันเลยนะครับ
ตัดสายของ capacitor นะครับ2เส้นนะครับ ผมตัดสายไฟเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะลองวัด capacitor ดูนะครับว่า ค่าของ capacitor ยังเหมือนเดิมไหมนะครับ 2.5 ไมโครฟารัดนะครับ ผมใช้เป็น clamp meter นะครับ ปรับไปที่วัด C นะครับ วัด capacitor นะครับ ดูว่าถ้าค่าอยู่ที่ 2.5 ก็ปกตินะครับ โอเคนะครับ ค่าอยู่ที่ 2.5 ไมโครนะครับ capacitor ดีอยู่นะครับ สาย 2 เส้นนะครับที่ออกมาเข้า capacitor นะครับ เส้นหนึ่งเนี่ยจะไปเข้าที่ขดลวด run นะครับ อีกเส้นหนึ่งจะไปเข้าที่ขดลวดสตาร์ทนะครับ แต่ขดลวด run นะครับต้องผ่าน thermofuse ก็คืออยู่หลัง thermofuse นะครับ ถ้า thermofuse ขาดนะครับ ไม่ครบวงจรนะครับ ไฟไม่เข้านะครับ ผมก็ทำการต่อตรงนะครับ โดยดูจากสี ของสายไฟนะครับ ขดลวด run นะครับ ก็จะต่ออยู่กับเบอร์ที่แรงที่สุดนะครับ ก็คือ speed high นะครับ ก็คือเบอร์ 3 สังเกตว่าสวิตช์เบอร์ 3 นะครับ เป็นสีแดงนะครับ สายเส้นนี้นะครับ ก็จะไปเข้าที่ขดลวด run นะครับ แล้วอีกเส้นหนึ่ง ก็ไปเข้าที่ขดลวดสตาร์ทก็คือสีดำนะครับ ขดลวดสตาร์ทนะครับ ก็จะเข้าที่ capacitor นะครับ
ขดลวดรันก็เช่นกันนะครับ เข้าที่ capacitor นะครับ สังเกตว่า จะขนานอยู่กับ วงจรนะครับ ผมก็จะเอาสายลายนะครับ ก็คือจ้ำลายจากปลั๊กพ่วงของผมเนี่ย เมื่อผมจ่ายไฟมานะครับ ไฟก็จะเข้าไปที่ขดลวดรัน แล้วก็เข้าที่ cap นะครับ ผมก็จะนำปลั๊กพ่วงนะครับ มาวัดขั้วก่อนนะครับ ว่าขั้วไหนมีไฟและไม่มีไฟนะครับ จะให้สวิตช์นะครับเป็นขั้วนิวตันนะครับ แล้วก็จะจ้ำขั้วลายนะครับ ก็คือ ขั้วนี้นะครับ ขั้วลายนะครับมีไฟนะครับ เข้าที่ ตรงนี้นะครับ เสียบปลั๊กพัดลมนะครับ ปิดก่อนนะครับจ้ำลายเข้านะครับ โอเค อันตรายนิดนึงนะครับ วิธีนี้ กดสวิตช์นะครับ เบอร์1โอเคนะครับ หมุนนะครับ เบอร์2นะครับ โอเค เบอร์2ก็โอเคนะครับ เบอร์3นะครับ โอเคนะครับ พัดลมหมุนแล้วนะครับ แสดงว่า เทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับ ผมจ้ำสายลายนะครับ เข้ากับสวิตช์เบอร์1นะครับ โอเคนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์พัดลมนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปต่อตรงนะครับ วิธีต่อตรงมอเตอร์นะครับ โอเคนะครับ ปิด
ถ้าท่านใดนะครับเห็นว่าคลิปที่นายคอม DIY ทำนะครับมีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดไลค์นะครับ กดติดตามนายคอม DIY ได้เลยนะครับ และกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนายคอม DIY นะครับ วันนี้นายคอม DIY สวัสดีครับ